คลิปนี้ครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์ครับเจ๊ฟองเบียร์สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมื้อนี้ครับเจ๊ฟองเบียร์ให้วิ่งรูดที่สามนะครับสาม สองตัวมีสาม สี่ สาม ศูนย์และสาม เก้าครับเม็ดเดียวสาม ห้าและเจ็ด สาม ห้าครับแล้วก็มีแถบอีกสาม สี่ หนึ่งและสาม เจ็ด เก้านะครับนี่คือแนวทางลาวพัฒนาตั้งเบิดในมือนี้นะครับมักของอาจารย์ใดก็ย้อนกลับไปดูนะครับย้อนคลิปไปเบิ่งกดเข้าช่องแล้วก็เลื่อนกดที่วิดีโอแล้วก็เลื่อนเบิ่งครับว่ามักอาจารย์ใดแนวทางอันใดอ่ามักแน่ครับเอาบอกอย่าอย่าว่าเด้อมื้อนี้แนวทางฮานอยพิเศษบอกพี่น้อยกับเขานะครับเนาะฮานอยปกติฮานอยปกติก็เขาเด้อของผู้ใดเนาะเขาเนาะฮานอยปกตินี่มีครับมีเขาหลายคนอยู่นะอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีครับเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อกับลาวพัฒนาจวดจัดครับ